สัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ อิมินา
อิมินา
ปุญญกัมเมนะ
ปุญญกัมเมนะ
พุทโธกัมมัฏฐาโม
พุทโธกัมมัฏฐาโม
กัมมะจุติสัมพุทโธ
กัมมะจุติสัมพุทโธ
กรรมใดๆก็ขอให้อโหสิกรรมต่อกัน
ก็ขอให้อโหสิกรรมต่อกัน
ด้วยอานุภาพ
ด้วยอานุภาพ
พระสัมพุทโธ
สัมพุทโธ
พุทโธกัมมัฏฐาโม
พุทโธกัมมัฏฐาโม
กัมมะจุติสัมพุทโธ
กัมมะจุติสัมพุทโธ
กรรมใดๆก็ขอให้อโหสิกรรมต่อกัน
ก็ขอให้อโหสิกรรมต่อกัน
ด้วยอานุภาพ
ด้วยอานุภาพ
พระสัมพุทโธ
สัมพุทโธ
พุทโธกัมมัฏฐาโม
พุทโธกัมมัฏฐาโม
กัมมะจุติสัมพุทโธ
กัมมะจุติสัมพุทโธ
กรรมใดๆก็ขอให้อโหสิกรรมต่อกัน
ก็ขอให้อโหสิกรรมต่อกัน
ด้วยอานุภาพ
ด้วยอานุภาพ
พระสัมพุทโธ
พระสัมพุทโธ
ข้าพเจ้า
ข้าพเจ้า
ขอตั้งจิตอธิษฐาน
ขอตั้งจิตอธิษฐาน
ในการปล่อยปลา
ในการปล่อยปลา
และสัตว์ทั้งหลายเหล่านี้
และสัตว์ทั้งหลายเหล่านี้
เป็นกุศล
เป็นกุศล
เพื่อให้เป็นที่พึ่ง
เพื่อให้เป็นที่พึ่ง
แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
และขออุทิศ
และขออุทิศ
ส่วนกุศล
ส่วนกุศล
ให้แก่เจ้ากรรมนายเวร
ให้แก่เจ้ากรรมนายเวร
และศัตรู
และศัตรู
ของข้าพเจ้าทั้งหลาย
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ที่ได้เคยล่วงเกินไว้
ที่ได้เคยล่วงเกินไว้
ตั้งแต่อดีตชาติก็ดี
ตั้งแต่อดีตชาติก็ดี
ปัจจุบันชาติก็ดี
ปัจจุบันชาติก็ดี
ท่านจะอยู่ณภพใด
ท่านจะอยู่ณภพใด
ภูมิใดก็ตาม
ภูมิใดก็ตาม
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ให้ความเป็นอิสระ
ให้ความเป็นอิสระ
และให้ชีวิต
และให้ชีวิต
แก่ท่านทั้งหลาย
แก่ท่านทั้งหลาย
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
จะช่วยให้ท่าน
จะช่วยให้ท่าน
พ้นจากความทุกข์
พ้นจากความทุกข์
และความเดือดร้อน
และความเดือดร้อน
พ้นจากการถูกเขาประหาร
พ้นจากการถูกเขาประหาร
ขอให้ท่าน
ขอให้ท่าน
ได้รับผลบุญนี้
ได้รับผลบุญนี้
และโปรดอโหสิกรรม
และโปรดอโหสิกรรม
ให้แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ให้แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ตั้งแต่วันนี้
ตั้งแต่วันนี้
ตราบเท้า
ตราบเท้า
เข้าสู่พระนิพพาน
เข้าสู่พระนิพพาน
และอนุโมทนาบุญ
และอนุโมทนาบุญ
กับข้าพเจ้าทั้งหลาย
กับข้าพเจ้าทั้งหลาย
ด้วยอำนาจแห่งบุญนี้
ด้วยอำนาจแห่งบุญนี้
ขอให้ท่านทั้งหลาย
ขอให้ท่านทั้งหลาย
จงมีแต่ความสุขเถิด
จงมีแต่ความสุขเถิด
ตัวที่เป็นที่พึ่ง
ตัวที่เป็นที่พึ่ง
ขอให้นำความสุข
ขอให้นำความสุข
และโชคลาภ
และโชคลาภ
มาให้กับตัวของข้าพเจ้าทั้งหลาย
มาให้กับตัวของข้าพเจ้าทั้งหลาย
ตัวที่เป็นเจ้ากรรมนายเวร
ตัวที่เป็นเจ้ากรรมนายเวร
และศัตรู
และศัตรู
จงนำเอาสัพพทุกข์
จงนำเอาสัพพทุกข์
สัพพโศกสัพพโรค
สัพพโศกสัพพโรค
สัพพภัยสัพพเคราะห์
สัพพภัยสัพพเคราะห์
เสนียดจันไร
เสนียดจัญไร
พระเคราะห์ป
พีระเคราะห์ปี
พระเคราะห์เดือน
พระเคราะห์เดือน
พระเคราะห์วัน
พระเคราะห์วัน
ทั้งหลาย
ทั้งหลาย
จงสลาย
จงสลาย
มาลายหายไป
มาลายหายไป
ออกไปจากข้าพเจ้าทั้งหลาย
ออกไปจากข้าพเจ้าทั้งหลาย
ตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป
ตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป
ขอให้แม่พระธรณ
ขีอให้แม่พระธรณี
แม่พระคงคา
แม่พระคงคา
พระยานาคราช
พระยานาคราช
หมู่พญายมราช
ปู่พญายมราช
จงมาเป็นสักขีพยาน
จงมาเป็นสักขีพยาน
รับทราบในกุศล
รับทราบในกุศล
เจตนา
เจตนา
ของข้าพเจ้าทั้งหลาย
ของข้าพเจ้าทั้งหลาย
และคุ้มครอง
และคุ้มครอง
ชีวิตสัตว์ป่าทั้งหลาย
ชีวิตสัตว์ป่าทั้งหลาย
ให้ปลอดภัย
ให้ปลอดภัย
จนกว่าจะสิ้นอายุไข
จนกว่าจะสิ้นอายุขัย
ด้วยอำนาจ
ด้วยอำนาจ
กุศลผลบุญนี้
กุศลผลบุญนี้
จงสะเดาะเคราะห์ร้าย
จงสะเดาะเคราะห์ร้าย
ของข้าพเจ้าทั้งหลาย
ของข้าพเจ้าทั้งหลาย
ให้กลายเป็นดี
ให้กลายเป็นดี
มีแต่ความร่มเย็นเป็นสุข
มีแต่ความร่มเย็นเป็นสุข
สำเร็จสมหวัง
สำเร็จสมหวัง
ในสิ่งที่ปรารถนา
ในสิ่งที่ปรารถนา
มีความเจริญก้าวหน้า
มีความเจริญก้าวหน้า
ตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป
ตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป
และขอให้ตัวของข้าพเจ้าทั้งหลาย
และขอให้ตัวของข้าพเจ้าทั้งหลาย
จงแคล้วคลาดโพยภัย
จงแคล้วคลาดโพยภัย
พิบัติทั้งปวง
วิบัติทั้งปวง
กิจการ
กิจการ
การงานสิ่งใดๆขอให้เจริญรุ่งเรือง
การงานสิ่งใดๆ ขอให้เจริญรุ่งเรือง
ทุกๆประการ
ทุกๆประการ
สุขภาพร่างกาย
สุขภาพร่างกาย
แข็งแรงสมบูรณ์
แข็งแรงสมบูรณ์
ศัตรูหมู่มารร้าย
ศัตรูหมู่มารร้าย
ขอให้วิบัติหายไป
ขอให้วิบัติหายไป
ขอให้มีโชคมีลาภ
ขอให้มีโชคมีลาภ
มั่งมีสีสุข
มั่งมีสีสุข
มีเงินมีทอง
มีเงินมีทอง
เหลือกินเหลือใช
เห้ลือกินเหลือใช้
ขอเดชอำนาจ
ขอเดชอำนาจ
คุณพระศรีรัตนตรัย
คุณพระศรีรัตนตรัย
ทั้งพระสมุทรวารี
ทั้งพระโพธิวารี
จงมาบันดาลดล
จงมา บันดาลดล
ให้สมประสงค์
ให้สมประสงค์
แล้วมาบำรุงรักษา
แล้วมาบำรุงรักษา
ซึ่งตัวของข้าพเจ้าทั้งหลาย
ซึ่งตัวของข้าพเจ้าทั้งหลาย
ให้ปราศจากโรคภัย
ให้ปราศจากโรคภัย
อันตรายต่างๆ
อันตรายต่างๆทั้งศัตรูหมู่ร้าย
ทั้งศัตรูหมู่ร้าย ก็ให้พ่ายแพ้อำนาจ
ก็ให้พ่ายแพ้อำนาจ
ดุจดังพญามาราธิราช
ดุจดังพญามาราธิราช
แพ้อำนาจ
แพ้อำนาจ
ด้วยพระบารม
ด้วียพระบารมี
ของพระพุทธเจ้า
ของพระพุทธเจ้า
ทั้ง30 ทัศ
ทั้ง30 ทัศ
และอัปมงคลทั้งปวง
และอัปมงคลทั้งปวง
จงสลายไป
จงสลายไป
ณ บัดนี้
ณ บัดนี้
โดยฉับพลันเถิด
โดยฉับพลันเถิด
ฉะนั้นแล้ว
ฉะนั้นแล้ว
ขอเดชานุภาพ
ขอเดชานุภาพ
พระไตรรัตนาธิคุณ
พระไตรรัตนาธิคุณ
อีอดุลเทพ
ศรีอดุลเทพ
พยมหิตศักดิ์
พยมหิตศักดิ์
ทั่วสากล
ทั่วสากล
จงบันดาลดล
จงบันดาลดล
อภิบาลรักษา
อภิบาลรักษา
ซึ่งตัวของข้าพเจ้าทั้งหลาย
ตัวของข้าพเจ้าทั้งหลาย
ให้ประกอบ
ให้ประกอบ
ด้วยความสุขความเจริญ
ด้วยความสุขความเจริญ
ทั้งทรัพย์สมบัติ
ทั้งทรัพย์สมบัติ
บริวาร
บริวาร
ยศถาบรรดาศักดิ์
ยศถาบรรดาศักดิ์
ให้ปรากฏเกียรติคุณสุนทร
ให้ปรากฏเกียรติคุณสุนทร
อำนาจสรรพสิ่ง
อำนาจสรรพสิ่ง
ที่มุ่งมาด
ที่มุ่งมาด
ปรารถนา
ปรารถนา
จงสำเร็จ
จงสำเร็จ
สมประสงค์
สมประสงค์
ประสิทธิ์โดยทันท
ประสิทธิ์โดยทันที
ี แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ขอคำว่าไม่มี
ขอคำว่าไม่มี
คำว่าไม่สำเร็จ
คำว่าไม่สำเร็จ
คำว่าไม่สมปรารถนา
คำว่าไม่สมปรารถนา
จงอย่าปรากฏ
จงอย่าปรากฏ
แก่ข้าพเจ้า
แก่ข้าพเจ้า
และครอบครัว
และครอบครัว
ผลบุญใด
ผลบุญใด
ที่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ที่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ได้บำเพ็ญแล้ว
ได้บำเพ็ญแล้ว
ณโอกาสนี้
ณโอกาสนี้
ขอผลบุญนี้
ขอผลบุญนี้
จงเป็นปัจจัย
จงเป็นปัจจัย
ให้ข้าพเจ้า
ให้ข้าพเจ้า
ได้เข้าถึง
ได้เข้าถึง
ซึ่งพระนิพพาน
ซึ่งพระนิพพาน
ในชาติปัจจุบัน
ในชาติปัจจุบัน
นี้ด้วยเทอญ
นี้ด้วยเทอญ
นิพพานัง
นิพพานัง
ปรมังสุขัง
ปรมังสุขัง
นิพพานเป็นสุขอย่างยิ่ง
นิพพานเป็นสุขอย่างยิ่ง
สาธุ ช่วยกันยกไปเลย
หรือหิ้วไปทีละทุ่งมันจะเอากระมังไม่ต้องเอากระมังลงไป ไม่ต้องเอากระมังลงไป
ไม่จะได้ทุนน้อย
เอากระมังลงไปมันหนัก ไปเลยนะ
เดี๋ยวก็แล่คอยกันนั่งแล่ คอยกันนั่งจ้าเดี๋ยวพวกไป
อ่ะไป
ไม่ปล่อยเลย
ได้ไหม
อะไร
อาจารย์
รอบนึง
มีไม้พนักก็มีปลาไหลเหมือนกัน
เอาเอส
นี่เดี๋ยวกำลัง
เงินลงได้เปล่าอ่ะ ลงได้เปล่าอ่ะ
พอได้
อาจารย์ลงได้ไม่ได้
เอาลงไปอาจารย์ลงไป
ได้
จับเหลาแข็งๆนะ
นักเก็ต
ได้จังเลยกัน
น้ำลึกกว่านะ ได้ เล็กครับ
เอา
ยันโตโพธิยาโมเลสากยานังนันทิวัฒ โนเอวังกวังวิชโยโหหิชยัต สุชยมังคะเลอปราจิตปัลลังเกสีเสปทวิโปคะเล อภิเสเกสัพพพุทธานังอาคาปโตปโมทติสุนัข ตัตังกุมังคลังตุปปาตังกุโหติตังสุขโน สุโมโหโตยสุเยทังธรรมจาริสุปทาขินังกายกัมมัง วาจากัมมังปทาขินังปทา ขินังมโนกัมมังปณิสีเลปทาขินาปทาขินานิกตวานลปันตเต ปทาทิเม
เอาไปเลยไปนะอย่าให้ใครดักได้นะ
วันนี้น่าจะนอกน้ำ
อย่าให้ใครดักได้นะ
ยายก็หายใจครับแป๊บนึง
เขาเหนื่อยเลย
คนนี้ตัวก็เยอะไป
เนี่ยเมื่อกี้มาไล่ตอนไปไหนแล้ว
นั่นลงแล้วลงลง
ไหนอ่ะ กลับมา
เนี่ยเต็มเลย
เอาลงไปเรื่อยมีห้าทางออกเจอไหม
เสร็จแล้วก็ขึ้นนะ
เจอไหมเจอไหม
โน้มันดินมันชุ่มนะคิดแต่ผมก็ลองดู
ไม่ถูแล้วโยมก็ต้องอยู่แบบนี้แหละ สองน้ำ
เนี่ยขึ้นมานี่หลายตัวนะ
ใช่เขาอยู่ดินไงวะ ถูกแล้วแหละ เพราะว่าเขาอยู่ในบ่อมาเยอะใช่ไหม โหลดนะลูกนะ โหลดได้ไป ให้ชีวิตไหมแหละ
ลงตู้อยู่ที่ลง
ให้ชีวิตใหม่แล้วนะไปเส้นน่ะนะ ไม่ต้องมาขอบคุณขอบใจเราไปเลยไป ไปเสียไปเสีย
ไปพูดไม่
เอาไม่หลังนี่ก็นะโยมหลังบ้างหรือไม่ต้องหลัง นี่ถือไปอย่าทิ้งหน้าเนี้ย แต่แม่เขาจะอยู่บนดินใช่ไหม วันนี้เราเลือกถูนะเนี่ย เขาจะเจาะรูอยู่อะ เดี๋ยวเขาก็จะไปหาดินชุ่มๆแล้วก็ฝังตัว เพราะเขาอยู่น้ำแบบนี้ไม่ได้ ใช่ไหมเพราะ
ตรงนี้วัดทุ่งมะพร้าวเลยคะ ออกไปตรงนี้แล้วก็ ไปออกนอกวัด
นั่นน่ะเจาะแล้วนะ
ตลาดนัดวันเสาร์วันอาทิตย์
โอ้เนี่ยเหรอ
กดเสร็จสิ้นไหมครับ
ออกเช่าหน้านุ่นเนาะ